สวัสดีจ้าพี่น้องก่อนอื่นก็ขอโทษหลายๆเด้อจะเด้อในคลิปนี้จะเอาลงลาวสตาร์และฮานอยเด้อจะเด้อแม่มิลายากจะเฮ็ดในสองสองอย่างในคลิปเดียวกันเนาะจ้ะเนาะของวันที่ยี่สิบเก้าของลาวสตาร์เพิ่นออกหกเจ็ดเจ็ดกับแปดห้า แปดห้าล่างหกเจ็ดเจ็ดบน พี่น้องเข้าทั้งสามตัวเนาะดีใจน้ำพี่น้องเด้อได้จัดได้สามตัวเลยพี่น้องทั้งกรุงเทพเราจัดอยู่แล้วก็เราจะจัดอยู่จุดนี้เราสิได้หกเจ็ดเจ็ดประสันเนาะนี่ วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้าวิ่งรูดบนและล่างเจ็ดกับเก้าจะเข้าที่เจ็ดเนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณล่างแปดห้าว่าสั้นของแม่ไม่ลำแต่แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์พันนะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเข้าเต็มเต็มแต่ว่าบ่ได้จับคู่จุดนี่จับตั้งแต่เจ็ดหกจับเพิ่นออกหก หกเจ็ดเจ็ดว่าสั้น เข้าวิ่งรูดที่เจ็ดจ้ะของลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเก้ามาลุ้นต่อของวันที่สามสิบจ้ะแม่มิลาจะเอาลงในสอง อย่างนะจะเด้อกับฮานอยเนาะจ้ะเนาะเวลาบ่พอเวลาแม่มินลายากนะจะเด้อแม่มิลาจิตลงในจังไดก็ขอโทษ ขอโทษขออภัยผู้บ่เล่นฮานอยเนาะจ้ะเนาะผู้บ่เล่นลาวสตาร์หรือว่าบ่เล่นฮานอยอันนี้ลาวสตาร์เพิ่นออกบ่ายสามสี่สิบห้านาที เฮ็ดมาจากเลขออกบนนะจะเด้อของวันที่สามสิบของลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะสูตรคำนวณบนจากหลักสิบหลักหน่วยสิบได้สี่ได้หกได้เจ็ดหลักหน่วยได้ห้าได้หกได้เจ็ด แม่มิลาจะจับคู่ให้สี่หกจ้ะ หกหก หกเจ็ด เจ็ดหก ตัวเดียวกันเนาะจะเนาะเอาเจ็ดห้า เอาจะไว้สี่คู่จ้ะสูตรคำนวณบนสูตรคำนวณล่างหลักสิบได้สี่ได้แปดได้สามหลักหน่วยได้สองสามสี่ จับคู่จ้ะสองสามเอ้ยเอาผิดพี่น้องขอโทษสี่สอง สี่สองสี่สี่ ออกเบิ่นดีดีเนาะจ้ะเนาะแปดสามจ้ะ แปดสาม สามสาม ลุ่นเบิ่งวิ่งรูด วิ่งรูดจ้ะลุ่นเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาเจ็ดเจ็ดก็จะมาสามสามอีกบ่หรือว่าสิมาศูนย์หลักสิบแต่ว่าคำนวณใดบ่มีศูนย์หลักสิบจ้ะวิ่งรูดบนและล่างเนาะจ้ะเด้อ คลิปยาวจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยผู้บ่เล่นฮานอยชมลาวสตาร์เราชมฮานอยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะชมรุ่นเบิ่งบ่เป็นหยัง วิ่งรูดที่สี่แล้วจะได้ชนกันอยู่แบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ จัดสี่ไว้ สี่ หลักสิบสี่หลักหน่วยจัดสามไว้จ้ะ สี่กับสาม วิ่งหลุดบนและล่างสี่กับสามกับสี่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเอารุ่นต่อของฮานอยเนาะจ้ะเนาะไปในคลิปเดียวกันเพราะว่าเป็นมือ ยากเนาะจ้ะเนาะแม่มิลาจะยากเนาะจ้ะเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องแม่มิลาก็บ่ได้สะดวก หลายเนาะจ้ะเนาะก็อยากเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้อง บ่เฮ็ดพี่น้องก็ถามหาจ้ะเอามารุ่นน้อยต่อจ้ะ ของวันที่ยี่สิบเก้าไปได้ซีน้อยละจ้ะพี่น้องอันนี้กาชาดเพิ่นออกห้าสามสามเก้าแปดพะนะจุดนี้เขาเก้าแปดได้จะได้สี่ตัวหนาเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทางฮานอยก็สิเข้าใจจุดนี้แม่มิลาเว้าทุกวันก็สิเข้าตรงนี้เพราะว่าสี่ตัวหน้า ตัวชนหลายจัดไว้พี่น้อง แปดเก้าจ้ะเพิ่นออกเก้าแปดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นออกเก้าของแม่มิลาเป็นแปดเก้าตรงนี้เป็นสามสามตรงนี้ไปเข้ายุกาชาดเพิ่นได้จ้ะเด้อ เข้ายุกาชาดเพิ่นเฉพาะจิตเจ็ดเก้าห้ากับสองแปด ของแม่มิลาเป็นห้าเก้าจ้ะจุดนี้เป็นห้าเก้านี่หลักสิบหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ที่เข้าใจดอกพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งห้าน้อย บางพี่น้องบางคนก็สิไปตาเล่าวเนาะจ้ะเนาะไปตาเล่าวอ่าสตาร์พี่น้องบางคนก็สิไปตาห้าน้อยสิแหม เก้าห้าเจ็ดเก้าห้ากับสองแปดสองแปดบ่มีเขาวิ่งรุดที่แปดเด้อจ้ะเด้อ สองแปดบ่มีพิเศษแปดสามเจ็ดกับเก้าสามมาสั่นของแม่มิลาเป็นสามเก้าแล้วจ้ะเด้อ จุดนี้จุดได้กินขนมเต็มเต็มวิ่งรุดที่สามจ้ะชนกันอยู่แบบนี้สามกับเก้าของแม่มิลาของเพื่อนออกเก้าสามปกติ ไปได้ทุกน้อยสุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ของแม่มิลาเป็นสามเก้าตรงนี้ก็สามเก้าจ้ะนี่คำนวณจากเลขออกปกติตัวบนกับส่วนกันอยู่แบบนี้แบบนี้ก็จัดมาไว้แบบนี้ ก็เข้าเป็นตัวกลับเนาะจ้ะเนาะสามเจ็ดว่าสั่น แปดสามเจ็ดนี่ พี่น้องยังได้สามตัวอยู่ได้นี่นี่พี่น้องจัดเอาอยู่มึงนี่แปดสามเจ็ดปะนั่นนี่หมุนเอาอยู่นี่ของแม่มิลาเป็นสามเจ็ดตรงนี้นะจ้ะเด้อ สามเจ็ดสามหลักสิบนะจ๊ะเนาะ วิ่งรูดที่สามจ้ะวิ่งรูดที่แปดแปดสามเจ็ดว่าสั่น อันนี้อยู่อันเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ ปกติหกเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าว่าสั่น ปกติตรงนะจะได้ตรงน้อยของปกติเขาอยู่ปกติแบบนี้ได้กินขนมเต็มเต็มจ้ะเจ็ดเก้าว่าสั่น เข้าสามเก้าเก้าสามเข้าเจ็ดเก้าเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดเก้าตรงนี้ชนกันอยู่แบบนี้ นี่ สูตรคำนวณล่างกับแบบนี้สูตรคำนวณบนกับแบบนี้ของปกติกับเข้าปกติเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดหกเวลาเฮาบ่ เอาลงไว้ให้เขาดีดีพี่น้องตรงนี้ เวลาเอาลง บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะเจ็ดหกก็งามหลาย วี พี ซี สองหกกับ เจ็ดสี่ว่าสั้น บ่มีเนาะจ้ะเนาะกะจิบ่มีแม่มลาตาบ่ดีพี่น้องกันหาเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อรุ่นใส่สามแปดนี่เนาะเป็นมาแปดสามเจ็ดว่าซั่นนี่ ก็มาตัวนี้คือเก่า มาตัวนี้คือเก่าถือใจพี่น้องทางกรุงเทพบ่เฮ็ดหยัง จับของแม่มิลาไปตั้งแต่วินเอาสามตัวตรงๆเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ อ๋อ แม่มิลาเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอามาลุ้นต่อจ้ะมาลุ้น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 ของวันที่ ของที่สามสิบเนาะจ้ะเนาะ คลิปยาวขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อยากหลาย ยากอีหยังคือเฮ็ดคลิปแบบว่าพี่น้องขอมาทางไลน์ว่าแม่คือบ่คลิปลงบ่ว่าเนาะ เอาไปได้ซีน้อยอยากไปกาชาดน้ำก็ไปกาชาดของวันที่สามสิบฮานอยวันนี้จ้ะ หลักสิบได้สามได้หนึ่งได้ศูนย์หลักหน่วยได้สองได้เจ็ดได้สี่ว่าสั่น จัดไว้ สามสองจ้ะหนึ่งเกต สามเกต คือจัดไว้แต่ตัวเก่าแท้พี่น้องเลขมันบ่มีร้อยตัวได้ละเลขมีสิบตัวมันสลับกันไปสลับกันมาอยู่นั่นล่ะแม่มิลาว่าดอกหว่า ศูนย์เกตว่าสั่นจับไว้สี่คู่จ้ะ เอาอันนี้ ปกติเอาออกวิ่งรูดลงก่อนพี่น้องอ่ะวิ่งรูด สามกับหนึ่งกับเจ็ดกับสองวิ่งรูดได้ได้จะได้สี่ตัวหนานี่ตัวชนหลายบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สามกับสอง จุดนี้ออกแบบนี้ก็ลงปกออกแบบนี้ก็ลงปกคือเก่าเพราะว่าสี่ตัวหนานี่ให้พี่น้องหมุนเอาเอาตัวชนหลายจัดไว้สี่ตัวหนาสำหรับพี่น้องมาจากทาง ลาวสตาร์เนาะจ้ะเนาะเขามาชมฮานอย ปกติจะอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยจะไปปกติและ วี ไอ พี ก็ได้เนาะจ้ะเนาะหรือว่าไปกาชาดน้ำก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ไปเขายุทธทีปละมังนี่จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้เฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี ไปน้อยต่อน้อยกับหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเด้อจ้ะเด้อ ปกติได้สามได้เจ็ดได้หก ได้สามได้เจ็ดได้หก นี่จ้ะ หลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าจะบ่จับคู่ได้อจ้ะเด้อจุดนี้จะบ่จับคู่ เอาอันนี้คำนวณมาจากเลขเอาปกติตัวบนจากตรงนี้หลักสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดว่าสั่น สามได้เจ็ดได้แปดถ้าตรงนี้เป็นสามตรงนี้จะเป็นเจ็ดจ้ะหลักหน่วยได้ เก้าศูนย์หนึ่งจ้ะ เก้าศูนย์หนึ่งเป็นหลักหน่วยงามบัดนี้ เลขมีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งบางทีก็ออกแบบนี้ได้อพี่น้องเพราะว่า บลูคือกันเราหลักหน่วยออกเป็นหลักหน่วยหลักสิบประมาณเนาะ ศูนย์ศูนย์มาจากเฉพาะจิตไปได้ทุกน้อยเด้อจ้ะเด้อ ศูนย์ศูนย์สองสอง ศูนย์ศูนย์สองสองมาจากเฉพาะจิตสองสองมาจากพิเศษจ้ะ สองสองมาจาก พิเศษเจ็ดเจ็ดมาจากตรงนี้จ้ะเจ็ดเจ็ด จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้กับจุดนี้แค่นั้นพี่น้อง สำหรับพี่น้องเขามาชมไหม แค่แม่มิลาเอาตัวชนหลายจัดมาไว้ให้พี่น้องได้รุ่นไปในซีน้อยตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ไปซีน้อยหาน้อยก็ได้พี่น้องหลายน้อยหลายก็ไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ละจ้ะบ่เปลียงเงินเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อ คลิปยาวเนาะจ้ะเนาะแม่มิลายากยาก เสียสละมาเฮ็ดให้พี่น้องชมในคลิปเดียวกันนี่ล่ะ เจ็ดเจ็ดจากตรงนี้ เจ็ดเจ็ดชนอยู่แล้วจ้ะเด้อ เจ็ดเจ็ดจาก วี ไอ พี อีกแล้วนี่ เจ็ดเจ็ดตัวนี้ชน ชนอยู่แบบนี้นี่ นี่ นี่มาอยู่นี่อีกอยู่นี่ ตรงนี้บอมีเนาะจ้ะเนาะเอาประมาณนี้จ้าขอแห้งปังปัง รวยรวยเข้าทุกวันปังทุกมือแม่นห้าน้อยเนาะจ้ะเนาะได้กินขนมทุกวันละจ้ะจุดนี้บ่พลาดดอกเลขตัวนี้บ่พลาด ชนแบบนี้ชนแบบนี้จัดไว้แบบนี้ เอาประมาณนี้จ้าเฮงปังปังรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า